โอ้โหใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วสุดยอดแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ รอไปขึ้นโพเดียมฝากส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาไลฟ์ให้ดูรีวิวช่างเฉยๆครับเพราะว่าเราทำงานจริงเราลงสนามจริง ชัวร์กำลัง <laughs> ต้องโพเดียมทุกสนามสาธุขอให้ลงโพเดียมได้ด้วยครับอยากขึ้นโพเดียมอยากเปิดแชมเปญ สนามหน้าสู้ๆขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้ซื้อบ้านใหม่นะครับ พอดี เจิดช็อปเขาได้ขยายไม่ได้ขยายหรอก คือตอนนี้บ้านต้องบอกเลยว่าบ้านไอชงน้องอู๋ ไม่มีทางเดินแล้วเพราะว่ามีแต่เสื้อผ้าที่ต้องแพ็ค ก็เลยต้องได้ขยับขยายนิดหน่อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะขอบคุณพี่บีด้วยขอบคุณน้องบอย ขอบคุณ เอ่อโดนขอบคุณบางแต่ไอชงเพิ่ง ออกไปซื้อเนื้อเพราะว่าวันนี้อยากกินย่างเนื้อมาก แล้วก็น้อยหนูนี้ไปไหนก็ไม่รู้พี่กลับมาน้อยหนูหายแหละ
เจ้าของก็อยู่นี่
เดี๋ยวเจ้าของมันไปแอบ สาธุนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณ หกพัน ท่านด้วย เดี๋ยวพบเจอกันนะจ๊ะ บอยบอยรักและคิดถึงโอ้โหคนขึ้นเยอะแล้วก็จะออกไปเลยบ๊ายบาย หกพันหนึ่งร้อย ท่าน